ส่วนในแปลงนาแปลงนี้นะครับ ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์วิจัยข้าวกระบี่นะครับ ก็คือสำนักงานสหกรณ์จังหวัดกระบี่เรานี่ก็คือไปประสานศูนย์วิจัยข้าว เพื่อจะนำเมล็ดพันธุ์เนี่ยมาให้กับผู้เข้าร่วมโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านของเรานะครับ จนได้เป็นแปลงนาที่เห็นนะครับ ผลการดำเนินงานโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตรของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดกระบี่ที่ผ่านมานะครับ คือ 1 ได้สร้างเครือข่าย ผู้เข้าร่วมโครงการโดยการนำผู้ร่วมโครงการมาทำความรู้จักสร้างความสนิท คุ้นเคยกันทำให้สามารถแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านการเกษตร ซึ่งกันและกันได้ และคอยช่วยเหลือในด้านต่างๆ ซึ่งกันและกัน 2 คอยช่วยเหลือสนับสนุนผู้ร่วมโครงการและสถาบันเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ ตัวอย่างเช่นนะครับ ได้ประสานศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรกระบี่มาตรวจรับรอง GAP ให้กับแปลงของผู้ร่วมโครงการที่มีความต้องการนะครับ และการขอรับสนับสนุนพันธุ์ข้าว จากศูนย์วิจัยข้าวกระบี่มาให้แก่ผู้ร่วมโครงการนะครับ 3 ด้านเงินทุน ได้ปล่อยเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ให้แก่สหกรณ์ที่ร่วมโครงการ เพื่อสหกรณ์จะได้นำเงินในส่วนนี้ไปปล่อยกู้ต่อให้กับผู้ร่วมโครงการในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำนะครับ 4 นะครับ ด้านการศึกษาดูงานนะครับ ก็คือได้นำผู้ร่วมโครงการไปศึกษาดูงาน เพื่อนำสิ่งที่ได้ดูได้เห็นมาเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาอาชีพการเกษตรต่อไปนะครับ 5 นะครับในด้านการตลาดนะครับ เราได้นำผู้ร่วมโครงการไปจำหน่ายสินค้าออกบูธในงานต่างๆ ได้เชื่อมโยงสินค้าของผู้ร่วมโครงการกับสหกรณ์ที่เป็นศูนย์กระจายสินค้า และได้อบรมให้ความรู้ในเรื่องของการทำการตลาดสินค้าออนไลน์นะครับ 6 นะครับ ก็คือในด้านองค์ความรู้นะครับ เราได้จัดอบรมให้ความรู้ด้านการเกษตรแก่ผู้ร่วมโครงการตามความต้องการของผู้ร่วมโครงการนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจนจิลาลูกน้อยนะคะ อดีตเคยเป็นพนักงานสัตวบาลของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งมีแนวคิดที่จะกลับมาพัฒนาสวนมะพร้าวน้ำหอมของครอบครัวนะคะ โดยการลาออกจากงาน และดิฉันก็ได้กลับมายังสวนมะพร้าวน้ำหอมที่จังหวัดกระบี่นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นได้สมัครเข้าร่วมโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตรนะคะมะพร้าวน้ำหอมของสวนเรานะคะที่อยู่ในแปลงนี้นะคะ ได้รับรองมาตรฐาน GAP จากกรมวิชาการเกษตร โดยการประสานงานร่วมกับ สหกรณ์จังหวัดกระบี่อะค่ะ ประสานงานร่วมกับศูนย์วิจัยการพัฒนาการเกษตรจังหวัดกระบี่เข้ามาตรวจแปลงในสวนของเรานะคะและได้รับการรับรองมาตรฐานค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อแอนนะครับธีรวัฒนวัฒน์ปัญญากุลครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อด้าค่ะ เป็นที่มาของฟาริดาฟาร์มชื่อจริง นางสาวสิริการธนวัฒน์ปัญญากุลค่ะ
ครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ขอแนะนำฟาริดาฟาร์มนะครับฟาร์มนี้เกิดขึ้นเมื่อ4 ปีที่แล้วครับ ด้วยแนวคิดคือ เรื่องเวลาความไม่คุ้มค่าของอาชีพเดิมที่ทำมาครับ ผม เมื่อก่อนเป็นพนักงานบริษัทครับ ส่วนแฟนเป็น ครูโรงเรียนเอกชนครับ หนึ่งครับคือ เห็นการประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานรัฐนะครับในโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านนะครับเลยสมัครเข้าร่วมโครงการนี้ ก็เพื่อหวังว่า จะได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐนะครับแล้วก็ทั้งทางด้านการช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าและเงินทุนสนับสนุนเพื่อเอานำมาพัฒนาปรับปรุงคุณภาพของสินค้าและฟาร์มให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ผลิตภัณฑ์ของฟาริดาฟาร์มนะครับตอนนี้ฟาริดาฟาร์ม เน้นขายเป็นพวกไข่สดนะครับเป็นหลักครับแล้วในอนาคตข้างหน้าคือจะแตกลายผลิตภัณฑ์ออกมาอีกหลายๆตัวนะครับ มีตั้งเป้าไว้ว่าจะแปรรูปไข่นกนะครับและก็ตัวเนื้อนก รวมถึงมูลนกอัดเม็ดนะครับ ครับขอขอบคุณครับกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับที่ได้จัดโครงการนี้นะครับเพื่อให้เกษตรกรมีอาชีพที่มั่นคงและมีรายได้จากการประกอบอาชีพที่ยั่งยืนครับขอบคุณครับ
ปกติเมื่อก่อนเคยทำสวนปาล์มสวนยาง ส่วนใหญ่แล้วจะใช้พวกเคมีเป็นอาหารพืชทุกอย่าง แต่ว่า ช่วงหลังมาก็เหมือนกับ รู้สึกเบื่อรู้สึกไม่ไหวกับ หลายๆอย่างไม่ว่าราคาไม่ว่าสภาพดินหรือ สิ่งต่างๆที่เราต้องใช้ราคาที่สูงแล้วก็มัน ผลกระทบที่ตามมามันเยอะแล้วก็รู้สึก มีแรงบันดาลใจที่อยากจะทำเกษตรอินทรีย์ด้วย ส่วนหนึ่งก็มาจากความเชื่อส่วนตัวที่ว่า ทำไมทุกครั้งที่เราหยิบยื่นสิ่งอื่นให้กับคนอื่น สิ่งที่เราปลูกล้วนแล้วแต่เป็นเคมี สิ่งที่เราหยิบยื่นให้เขา เราเองยังไม่กล้าจะกินแต่เราขายให้กับคนอื่นได้ ก็เลยเกิด ความรู้สึกที่ว่าอยากจะ ให้นำสิ่งดีๆ มาให้กับพี่น้อง ให้กับชุมชนที่ได้รับส่วนนี้ขึ้นมา ก็เลยตัดสินใจทำเกษตรอินทรีย์ แล้วก็ได้เข้ามาในโครงการนำลูกหลานกลับบ้าน ก็ขอบคุณในโครงการมากที่เข้ามาส่งเสริม แล้วก็ การ ให้การช่วยเหลือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนโครงการเงินทุนที่จะเข้ามาช่วยเหลือเพื่อจะนำโครงการให้บรรลุในเป้าหมายมากขึ้น ทุกอย่าง ได้การช่วยเหลือสนับสนุนอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการอบรมการ ฝึกทำบัญชีทุกอย่างเข้ามาควบคู่กับการทำเกษตรแปลงอินทรีย์ ก็ใช้ระบบบัญชีเข้ามาควบคู่ ใช้ระบบบริหารที่เราสามารถรู้ต้นทุนรู้การผลิตรู้ กำไรขอบคุณกรมส่งเสริม สหกรณ์ที่ได้จัดโครงการนี้เพื่อ ให้เกษตรกรมีอาชีพที่มั่นคงค่ะแล้วก็มีรายได้ จากการประกอบอาชีพที่ยั่งยืนขึ้นขอบคุณค่ะ